สำหรับหน้าแรกนะครับ หน้าแรกของเลขเด่นนะครับ เป็นเลขเด่นบนทุกหลักของแอดชนพล จะให้เลขเด่นมาทั้งหมด4ตัวด้วยกัน งวดที่ผ่านมาให้2 3 4 6เด่นบนก็เข้าไปที่เลข6ที่หลัก10บน หวยออก8 6 7นะครับ ถ้าดูตามใบหลุดบนไป5งวด สำหรับวันนี้แอดชนพลให้เลขเด่นบน4ตัว ก็มีเลขเด่น3 4 5 7นะครับ สวัสดีครับทุกท่าน พบกับช่องปัณณทัต7824นะครับ EP ที่15วันที่1กันยายน67นะครับ คำเตือน ข้อมูลตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่ สนับสนุนการทำสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สำหรับสไลด์ต่อมานะครับก็เป็นเลขเด่นบนทุกหลักนะครับของแอดชนพล สไลด์แรกให้มา4ตัวนะครับ สไลด์นี้ให้มา2ตัวนะครับเลขเด่นบน2งวดที่ผ่านมา งวดแรกให้เข้าที่เลข0นะครับที่หลักร้อย งวดต่อมาให้1กับ6เด่นบนก็เข้าไปที่เลข6ที่หลัก10นะครับ สำหรับวันนี้แอดชนพลให้เลขเด่นบน2ตัว0กับ7นะครับ จากนั้นก็มาดูเลขเด่นบนอีกหนึ่งสำนักนะครับ เป็นเลขเด่นบนของแอดเจ้าสัวพันล้าน VIP จะให้มาทั้งหมด4ตัวด้วยกัน งวดที่ผ่านมาให้1 2 5 6เด่นบน ก็เข้าไปที่เลข6ที่หลัก10บนนะครับ ถ้าดูตามใบเลขเด่นบนของแอดเจ้าสัวเข้ามาแล้วทั้งหมด7งวดติดด้วยกัน สำหรับวันนี้แอดเจ้าสัวพันล้าน VIP ให้เลขเด่นบน4ตัว เลขเด่นก็คือ2 3 8 9นะครับ หลังจากที่ดูเลขเด่นบนกันแล้วก็มาดูเลขเด่นหลัก10หน่วยบนนะครับมาใน2ตัวบน ของแอดยาทิพย์ VIP จะให้มาทั้งหมด6ตัวนะครับ งวดที่ผ่านมาให้เข้า2ตัวนะครับให้เข้า6และก็ให้เข้า7แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังเข้าหลัก10หน่วยบนได้ทุกงวดนะครับ เข้ามาแล้ว15งวดติด สำหรับวันนี้แอดยาทิพย์ VIP ให้เลขเด่น2ตัวบน 3 4 5 6 7 8 นะครับ หลังจากนั้นก็มาดูเลขเด่นบนนะครับเลขติดบน ของแอดนาคิโน จะให้มาทั้งหมด6ตัวด้วยกันนะครับ ถ้าดู2งวดที่ผ่านมา งวดแรกให้เข้า2ตัวให้เข้า0และ4ส่วนงวดล่าสุดให้เข้า1ตัวให้เข้าที่เลข6นะครับ สำหรับวันนี้แอดนาคิโนให้เลขเด่นบน เลขติดบน6ตัว 0 1 5 6 8 9 0 1 5 6 8 9 นะครับ หลังจากที่ดูเลขเด่นบนเลขติดบนกันแล้ว ก็มาดูเลขเด่นล่างเลขติดล่างของแอดนาคิโนนะครับ ให้มา5ตัวด้วยกัน งวดที่ผ่านมาก็ให้เข้า8นะครับที่หลักหน่วยล่างนะครับ หวยออก28ก็เข้าที่หลักหน่วยล่าง สำหรับวันนี้แอดนาคิโนให้เลขเด่นล่างเลขติดล่างนะครับ5ตัวด้วยกัน เลขเด่นก็คือ5 6 7 8 9นะครับ จากนั้นก็มาดูเลขเด่นบน เลขติดบน5ตัวด้วยกัน เป็นเลขเด่นของแอดคนวันอังคาร 2 งวดที่ผ่านมา งวดวันที่ 1 สิงหาคมก็เข้าที่เลข 0 และเลข 4 นะครับ ส่วนงวดล่าสุดก็หลุดไปนะครับ หลุดทั้ง 5 ตัว สำหรับวันนี้แอดคนวันอังคารให้เลขเด่นบน 5 ตัว ก็มีเลขเด่น 4 5 6 8 0 4 5 6 8 0 นะครับ หลังจากที่ดูเลขเด่นบนเลขติดบนก็แล้ว ก็มาดูเลขเด่นล่างนะครับ เลขติดล่างของแอดคนวันอังคาร ให้มา 4 ตัวด้วยกันครับ 2 งวดที่ผ่านมางวดแรกให้เข้าที่เลข 6 หวยออก 46 ส่วนงวดล่าสุดให้เข้าที่เลข 2 นะครับ หวยออก 28 สำหรับวันนี้แอดคนวันอังคารให้เลขติดล่าง 4 ตัว ก็มีเลขเด่นล่าง 3 5 6 9 3 5 6 9 หลังจากนั้นก็มาดูเลขเด่นหลัก 10 บนนะครับ เลขเด่นหลักหน่วยบน จะให้มาทั้งหมด 8 ตัวด้วยกันนะครับ เป็นเลขของแอด Pimmy นะครับ ตั้งแต่แอดเปิดช่องมาแอดเพิ่งนำมาให้ FC ได้รับชมเป็นงวดแรกครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ก็ให้เข้า 6 ที่หลัก 10 บน ให้เข้า 7 ที่หลักหน่วยบนนะครับ งวดนี้ 10 บนไม่มีเลข 5 กับ 8 ส่วนเลขหน่วยบนไม่มีเลข 0 กับ 8 นะครับ หลังจากที่ดูเลขเด่นหลัก 10 บน เลขเด่นหลักหน่วยบนก็แล้ว ก็มาดูเลขเด่นหลัก 10 ล่าง และเลขเด่นหลักหน่วยล่าง 8 ตัวด้วยกัน ของแอด Pimmy งวดที่ผ่านมาให้เข้า 2 ที่หลัก 10 ล่าง ให้เข้า 8 ที่หลักหน่วยล่าง งวดนี้นะครับ 10 ล่างไม่มีเลข 5 กับ 7 ส่วนเลขดับหลักหน่วยล่างไม่มีเลข 2 กับ 7 นะครับ จากนั้นก็มาดูแต้มเด่นกันนะครับ เป็นแต้มเด่นล่างนะครับของแอด Pimmy จะให้มาทั้งหมด 8 ตัวด้วยกันนะครับ แต้มล่าง 8 ตัวด้วยกัน งวดที่ผ่านมาหวยออกเท่ากับแต้ม0ก็เข้าไปที่แต้ม0ล่างนะครับ แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังก็ถือว่าเดินดีนะครับ ถึงแม้จะให้มาเยอะแต่ว่าเราต้องพยายามตัดกันนะครับ วันนี้แอด Pimmy ให้แต้มล่างมา 8 ตัว แต้มดับ แต้มที่ไม่มีก็คือแต้ม 1 กับ 2ต่อไปก็เป็นแต้มเด่นล่างนะครับ แต้มเด่นล่างปี 67 ของแอดกลุ่มรักกันพารวย งวดที่ผ่านมาหวยออกเท่ากับแต้ม0ก็ดับแต้มล่างหลุดไปนะครับ ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังตามใบเป็นสถิติของปี 67 นะครับ ปีนี้จาก 15 งวด แต้มล่างหลุดไป 3 งวดนะครับ เข้าแต้มล่างได้ 12 งวด งวดนี้กลุ่มรักกันพารวยให้เด่นแต้มล่างมา 7 ตัว 2 4 5 6 7 8 9 นะครับสำหรับสไลด์นี้นะครับก็เป็นสูตรเด่นล่างของแอดนานานะครับ ซึ่งแอดนานาให้สูตรมานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณแอดรุจิเลขไว้ด้วยนะครับ ที่นำข้อมูลมาเสนอให้เราได้รับชมกัน สูตรก็คือให้เอาหลักหน่วยบนตั้งนะครับ แล้วก็บวก3บวก4แล้วก็ถอยหลังกันไปนะครับเมื่อถอยหลังเสร็จแล้วก็เอานำทั้ง 2 สูตรนะครับ มาจับชุดกันก็จะเป็นชุดเด่น 2 ตัวล่างนะครับ ถ้าตามสูตรก็คือให้เอาเลข 041 นะครับ ในงวดที่ผ่านมาแล้วก็จับชุดกันแล้วก็ทำตามสูตรนะครับ ก็จะเป็นชุดเด่น 2 ตัวล่าง แอดตู้จะเลขบอกว่าให้สูตรดูแล้วก็อย่าให้ใครมาหลอกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ FC ทุกท่าน ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ